คุยผ่าโลก World Talk วันนี้นะคะ มาคุยกันถึงปมปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการแบนการนำเข้าธัญพืชของยูเครนนะคะ ซึ่งทางคณะกรรมาธิการยุโรปนั้นได้ตัดสินใจไม่ขยายคำสั่งห้ามนำเข้าธัญพืชยูเครน สู่ ห้า ชาติในยุโรปตะวันออกที่มีชายแดนหรือว่าพรมแดนติดกับทางยูเครนนะคะ คำสั่งนี้เนี่ยเพิ่งจะหมดอายุไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา แล้วก็ อี ยู ก็ไม่ได้ขยายคำสั่งนี้ต่อไปนะคะ ซึ่งล่าสุดนั้นก็ ห้า ประเทศนี้เนี่ยก็มีปฏิกิริยาเกิดขึ้น โดย สาม ประเทศก็คือโปแลนด์ สโลวาเกีย แล้วก็ฮังการี ก็ได้ประกาศมาตรการจำกัดการนำเข้าธัญพืชจากทางยูเครน ในขณะที่อีก สอง ประเทศก็คือบูลแกเรียกับโรมาเนียนะคะ ก็เปิดทางนะคะให้มีการนำเข้าธัญพืชจากยูเครน ซึ่งปรากฏว่าในบูลแกเรียนี้ก็ทำให้เกิดความไม่พอใจอย่างมากจากบรรดากลุ่มชาวนานะคะ เรียกว่าประเด็นนี้เนี่ยมีหลายมติเหลือเกินนะคะ ที่เราจะต้องพูดคุยกัน ต้องมาให้คุณโสพลวิเคราะห์ให้ฟังล่ะค่ะ
ผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใครนะครับ เมื่อสงครามเกิดขึ้นระหว่างยูเครนกับรัสเซีย แต่ว่าเมื่อถึงผลประโยชน์ของแต่ละชาติแล้วนั่นน่ะ ต้องเอาตัวรอดก่อน ความรักใคร่สมานฉันท์กลมเกลียวอย่างไรก็แล้วแต่ ประชาคมยุโรปเคยหนุนยูเครนสู้รบกับรัสเซีย แต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องรักษาผลประโยชน์ ประชาชนเป็นตัวที่ตัดสินครับ กรณีของการนำเข้าธัญพืชจากยูเครนนั้นน่ะประชาคมยุโรปเนี่ยอยากจะได้ เพราะว่าต้นทุนต่ำและคุณภาพดี แต่ว่าชาวนาเกษตรกรของกลุ่มประชาคมยุโรปนั้นไม่เห็นด้วยครับ เมื่อการสั่งห้ามนำเข้าเดิมเนี่ยตอนแรกเนี่ย อี ยู โอเค ให้โปแลนด์ ฮังการี สโลวาเกีย แล้วก็บูลแกเรีย โรมาเนียนั่นน่ะห้ามนำเข้าธัญพืชจากยูเครนได้ แต่เมื่อสิ้นสุดการแบนซึ่งเริ่มเมื่อเดือน พฤษภาคม สิ้นสุดเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เราคุยกันเนี่ยนะครับ ก็ทำให้สามประเทศโปแลนด์ ฮังการี ยูสโลวาเกียเดินหน้าต่อ เพราะ อี ยู ไม่ต่ออายุให้ ส่วนบูลแกเรีย โรมาเนียเนี่ยไม่แบน ก็ทำให้ชาวนาเนี่ยเกษตรกรประท้วง เพราะรู้อยู่แล้วว่าสินค้าจากยูเครนนั่นน่ะนอกจากคุณภาพดีแล้วต้นทุนต่ำ และช่วงนี้การส่งออกไปสู่ตลาดอื่นๆ ผ่านทะเลดำน่ะรัสเซียไม่เห็นชอบด้วย ไม่ต่ออายุการส่งออกของธัญพืชของยูเครนผ่านทะเลดำ ถึงแม้จะเจรจากับตุรกีแล้วก็ตาม ฉะนั้นทางออกทางระบายตลาดสินค้าเกษตรก็ต้องไปสู่ยุโรปตะวันออกและยุโรปตะวันตก แต่ว่า ห้า ประเทศที่พรมแดนติดกับยูเครนนั้นก็คือยุโรปตะวันออก อย่างที่เล่าให้ฟังว่ามีโปแลนด์ ฮังการี สโลวาเกีย และบูลแกเรีย และโรมาเนีย เมื่อเดินคนประท้วงแล้วนั่นน่ะ คนที่ เสียงดังที่สุดก็คือชาวนาใน บูลแกเรีย ทีนี้นายกของบูลแกเรีย นายนิโคไลเดนคอฟเนี่ยก็มองว่าการประท้วงชาวนาเหมือนกับเป็นการกระทำของการก่อการร้าย ก็ทำให้เหมือนกับว่าสุมไฟเข้าใส่อารมณ์เดือดของชาวนาในบูลแกเรีย ก็มายั่วใหญ่เลย บอกว่าต้องนัดเดินขบวนประท้วง เขานัดกันทั่วประเทศ ต้องการให้รัฐบาลห้ามนำเข้า สินค้าจากยูเครนแล้วนั่นน่ะ ยังจะมาเล่นงานนายกรัฐมนตรีนิโคไลเดนคอฟด้วยนะ แต่ว่าดูเหมือนจะเกี่ยวโยงไปกับประธานาธิบดีรูเมนราเดฟ ของบูลแกเรียด้วย ถึงแม้ว่าตำแหน่งประธานาธิบดีบูลแกเรียนั้นอาจจะเป็นเพียงแค่เชิงสัญลักษณ์ก็ตาม แต่ว่าราเดฟนั้น ไม่หนุนนโยบายของประชาคมยุโรปที่ ส่งอาวุธช่วยเหลือยูเครนในการรบกับรัสเซีย
อืม
อันนี้ก็เลยทำให้เกิดอินุงตุงหนังขึ้นมาในความสัมพันธ์ระหว่าง แต่ละประเทศกับประชาคมยุโรปและความสัมพันธ์ของประเทศกับยูเครน ซึ่งผู้นำยูเครนวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็ บอกว่าจุดยืนของประธานาธิบดีราเดฟเนี่ยไม่เข้าท่า แล้วก็จุดยืนของโปแลนด์ฮังการีสโลวาเกียนั้นน่ะไม่เข้าท่า เพราะว่าไม่ยอมช่วยเหลือยูเครน ซึ่งกำลังประสบภัยสงครามอยู่และต้องการรายได้เข้าประเทศ เพราะส่งออกไปทางทะเลไม่ได้ และส่งออกเข้าประเทศเพื่อนบ้านก็ถูกกีดกัน เพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าใน ห้า ประเทศนะคะ คือ สาม ประเทศเขาเลือกที่จะแบนต่อไปด้วยตัวเองนะ อันนี้ก็ยังไม่ได้เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ แต่ว่าบูลแกเรียที่พี่โสเล่าให้ฟัง อันนี้คือเดือดเลยนะ ชาวนาก็นัดออกมาชุมนุมประท้วงแล้วแถมมีหนำซ้ำท่าทีของนายกรัฐมนตรีเดนคอฟ อันนี้ที่ไปเรียกบรรดากลุ่มเกษตรกรหรือว่าชาวนาที่ออกมาประท้วงกันแบบนี้ โดยใช้คำกล่าวว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายแบบนี้เนี่ยก็เรียกว่ายิ่งจะเติมไฟนะคะ ให้เข้าไปกับบรรยากาศของความไม่เห็นด้วยแล้วก็ความขัดแย้งในบูลแกเรีย ให้มันสุมไฟให้มันแรงมากยิ่งขึ้นนะคะพี่โส ส่วนอีกประเทศหนึ่งที่ก็ยังจะไม่แบนต่อ แต่ว่าก็ไม่ได้ปิดทางก็คือโรมาเนียใช่ไหมคะพี่โส อันนี้เนี่ยคือโรมาเนียเขามีแนวทางอย่างไรบ้างกับกรณีธัญพืชจากทางยูเครนนะคะ
แนวทางก็ต้องดูว่าความต้องการหรือว่าจะนำเข้านะโดยโรมาเนียเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนหรือความต้องการธัญพืชจากยูเครนมีมากขนาดไหนขึ้นอยู่กับจำนวนที่ผลิตได้ภายในประเทศด้วยครับแต่ว่าการที่ประชาคมยุโรปประณามสามประเทศนะ
ค่ะ อืม อืม
ก็คือโปแลนด์ฮังการีและสโลวาเกียนะ
ค่ะ
ก็ทำให้เซเลนสกี้เนี่ยออกมาประณามด้วยเช่นกันนะว่าสามประเทศเนี่ย
ค่ะ
เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ไม่ช่วยเหลือยูเครนเลยนะคือ อี ยู นี่เล่นการเมือง เลือกที่รักมักที่ชัง อี ยู นี่ส่วนใหญ่ประชาคมที่มีเสียงดังสุดก็คือยุโรปตะวันตกเพราะมีสำนักงานใหญ่ที่กรุงบรัสเซลส์ฉะนั้นความเดือดร้อนของ ยุโรปตะวันออกเนี่ยทาง อี ยู มักจะไม่ค่อยจะยินดียินร้ายด้วยเพราะ ถือว่าเป็นกลุ่มประเทศที่เป็นพลเมืองของ อี ยู ชั้นสอง
อืม
เพราะเดิมเนี่ยเป็นของยุโรปตะวันตก
ค่ะ
อันพวกเหล่านี้เป็นยุโรปตะวันออกแล้วก่อนหน้าโน้นอยู่กับรัสเซียภายใต้วอร์ซอสัญญาสัญญาวอร์ซอและเพิ่งมาร่วมกับประชาคมยุโรปและเพิ่งมาร่วมกับนาโต้ในภายหลังนี่เองนั้นก็ถือว่าเป็นพลเมืองชั้นสองอะไรก็แล้วแต่นั่นนะก็ถือว่าจะเสียงดังน้อยกว่าพวกเยอรมันฝรั่งเศสพวกเบลเยียมเนเธอร์แลนด์อะไรพวกนี้นะพวกนี้ก็คือกลุ่มประเทศที่จะรับการดูแลน้อยกว่าถึงแม้จะเศรษฐกิจค่าแรงต่างๆด้อยค่าด้อยกว่ายุโรปตะวันตกก็ตามแต่ว่าการเกษตรเนี่ยเขาก็ถือว่า ผลิตได้พอมีพอกินนะไม่จำเป็นต้องนำเข้ามากมายแต่ว่าการที่ยูเครนต้องพึ่งพาตลาดยุโรปตะวันออกนะเพราะเป็นที่ระบายของสินค้าโดยรวมแล้วนะทั้งหมดในยุโรปตะวันออกเนี่ยเขาทำหากินเองได้ยุโรปตะวันตกก็
ค่ะ
มีผลิตภัณฑ์ล้นด้วยซ้ำไปก่อนหน้าโน้นน่ะเขามีเรียกว่านโยบายเกษตรกรรวม Common Agricultural Policy ซึ่งรัฐบาล อี ยู นะ ให้เงินสนับสนุนให้ชาวนาผลิตน้อยลงแต่ได้เงินจากรัฐบาลแต่ตอนหลังน่ะเงินหมดนะอะไรที่เคยหนุนมาแล้วนะก็เลิกหนุนว่าจะเป็นการผลิตเนยก็ตาม การผลิตไวน์ก็ตามหรือสินค้าเกษตรต่างๆทำให้เกิด การจำเป็นที่ต้องลดการหนุนมาแล้วก็เป็นการผิดสัญญาจากองค์กรการค้าโลกด้วยทีนี้ก็ ทางยูเครนก็ไม่อยู่นิ่งเฉยๆนะ
ค่ะ
เซเลนสกี้บอกจะไปฟ้ององค์การค้าโลก
อืม
ว่าสามประเทศเนี่ยแบนสินค้าของเขาเนี่ย
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าตอนนี้มีกรณีพิพาท ระหว่างรัฐบาลกับเกษตรกรแต่ฝ่ายยูเครนนั้นจะไปฟ้ององค์การค้าโลกเนี่ยว่าโปแลนด์ฮังการีสโลวาเกียเนี่ยกีดกันทางการค้าฉะนั้นจะต้องเปิดให้ตลาดของสินค้าของยูเครนเข้าไปแต่เดิมก่อนหน้าโน้นนะตอนที่
ค่ะ
อี ยู อนุมัติให้ห้าประเทศนี้แบนนะ เซเลนสกี้ไม่ว่าอะไร
อืม
เพราะเป็นคำสั่งมติของประชาคมยุโรป
ค่ะ
แต่เมื่อสามประเทศนั้นต่างทำกันเองแล้วนั่นนะ อี ยู ก็ประณามและเซเลนสกี้ก็จะหาเรื่องฟ้ององค์การค้าระหว่างองค์การค้าโลกก็ต้องรอดูว่าตกลงเนี่ยชาวนาประท้วงในบูลแกเรีย และเซเลนสกี้จะฟ้อง องค์การค้าโลกให้รับซื้อสินค้านะขณะเดียวกันชาวนาทุกประเทศนะในห้าประเทศนี้ ต่างก็ไม่ต้องการสินค้าเพราะจะทำให้ตัวเองมีรายได้น้อยลงจากสินค้าของยูเครนซึ่งมีราคาถูกกว่าครับต้องรอดูว่า เมื่อสงครามเกิดขึ้นประชาคมยุโรปสนับสนุนยูเครนแต่เมื่อผลประโยชน์มาถึงแล้วนะชาวนาโวยไม่เอาด้วยและชาวนาส่วนหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยกับการที่รัฐบาลจะต้องจ่ายเงินจ่ายทองและอาวุธเนี่ยไปช่วยเหลือยูเครนรบกับรัสเซียซึ่งจะนำภัยมาสู่ตัวเองในระยะยาวครับ